ได้หรือยัง
นะ
เห็นไหมอ่ะ
อะไร
คุณ เหีย
อือหื
เออ
อ โอ้โหตัวยังใหญ่เลยอ่ะ
คือ ดูดีต้องมีไข่มันด้วยอ่ะ
เหรอ
อืม มันปลอดสารพิษใช่ไหมแบบนี้ มันยังไม่ตายเลยอ่ะอยู่ในตู้เย็นเนี่ย
อื ม โห
กินยังไงอ่ะ
อันนี้อันนั้นคืออะไรอ่ะไข่มันเหรอ
น้ำน้ำ ไข่ ดูดิ
อืมดูสิครับคุณผู้ชม ถ้าอย่างนี้คือปลอดสารพิษแน่นอน
ดูดิ
อืม อันนี้คือตัวไข่หรือตัวลูกมัน
ไม่รู้เหมือนกัน น่าจะเป็นลูกมันปะเอ้ยจิกกะดีไข่แล้วก็เป็นกำลังเป็นตัว
อืม เหรออันนี้แหละนี่นี่ไอ้พวกนี้นี่
ใช่ ใช่นี่ไงกำลังเป็นตัวนี่แม่มัน
อืมเราจะกินมันไหมล่ะ
บ้าหรือ
โยนทิ้งเหรอ
อืม
ไม่สอนด้วยอืม